วอนหยุดพฤติกรรมแบบนี้ ไบร์ทวชิรวิชญ์เจอแฟนคลับดักหน้าโรงแรม นั่งแท็กซี่ตามน่าเบื่อเหมือนกัน ดารานักแสดงหรือศิลปินหลายคน มักเคยเจอแฟนคลับคลั่งรักสุดๆ คอยตามติดชีวิต บางครั้งถึงขั้นตามไปดักขณะที่ไปเที่ยวกับครอบครัว หรือไปทำกิจกรรมส่วนตัว บางครั้งถึงขั้นหนักสุด ตามไปถึงบ้านพักส่วนตัวของศิลปินคนนั้น ทำเอาพระเอกสุดฮอตไบร์ทวชิรวิชญ์ชีวอารี สุดจะทนกับพฤติกรรมของคนที่ไปดักหน้าโรงแรมที่พักของตน และยังนั่งแท็กซี่ตามด้วย ซึ่งเป็นช่วงเวลาส่วนตัวของหนุ่มไบรท์กับคนในครอบครัว แต่กลับเจอคนทำพฤติกรรมไม่น่ารักดังกล่าว งานนี้เจ้าตัวเลยไม่ขอทนอีกต่อไป โดยหนุ่มไบรท์ได้ทวิตข้อความระบุว่า ทำงานเหนื่อยๆว่าจะพาแม่เที่ยวสักหนึ่งวัน ยังต้องมาโดนดักหน้าโรงแรม นั่งแท็กซี่ตาม นี่ก็น่าเบื่อเหมือนกันนะ และยังเขียนข้อความเพิ่มเติมอีกด้วยว่า ผมย้ายที่พักเปลี่ยนโรงแรม แต่ยังมีคนเอาข้อมูลมาปล่อย จนตามมารอหน้าโรงแรม ตั้งแต่ยังไม่เข้าไปเช็คอิน พอเดินทางออกจากโรงแรม ก็มีแท็กซี่มาดักพร้อมขับตาม ซึ่งอันนี้ผมไม่โอเคจริงๆ ขอความกรุณาไม่ทำพฤติกรรมแบบนี้อีกนะครับ ส่วนเวลาเจอตามงานหรือสถานที่ทั่วไป ก็ทักทายได้เหมือนเดิม อยากถ่ายรูปกับทุกคนเหมือนเดิม เพราะผมมีความสุขมากๆ ที่เห็นพวกคุณมีความสุข เวลาที่ได้เจอกันเหมือนกัน ขอบคุณมากๆครับท่ามกลางแฟนคลับ พากันคอมเมนต์สนั่นโซเชียล เกี่ยวกับพฤติกรรมแฟนคลับรายนั้น ที่แสดงความไม่เหมาะสม พร้อมทั้งยังส่งกำลังใจให้หนุ่มไบรท์กันเป็นจำนวนมากค่ะ